และนับเป็นความสำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับที่วันนี้ทางกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนั้นได้มีรูปแบบการออมประเภทต่างๆของประชาชนในหลากหลายอาชีพด้วยกันเพื่อเน้นความมั่นคงในระยะยาวโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอาชีพที่เป็นอิสระนะครับมีหมู่บ้านชุมชนหนึ่งคุณผู้ชมครับที่นำเรื่องของการออมเป็นเรื่องสำคัญและชักพาผู้คนในชุมชนนั้นเข้ามาลักนิสัยการออมด้วยกันอย่างเช่นที่ชุมชนพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้ามาได้มา70 แก้วแล้วครับช่วงเย็นก็จะไปสะพานแดง ไปที่สะพานแดงตอนเย็นๆจะมีคนขึ้นไปเที่ยวครับ
ไปทุกวันไหมสะพานแดงเนี่ย
ไปทุกวันถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ไปแต่เช้าถ้าวันธรรมดาจะขายหน้าอบต.ก่อนพักหนึ่ง
โครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ย ทำมานานแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องการออม ไม่มีโครงการอะไรที่เหมือนโครงการนี้ได้เงินไปใช้ในยามชรา
ผมออมมาได้3 ปีครับ พอครบ อายุ60 ปี ผมก็ได้คืนมาครับ ได้คืนมาเขาก็จะโอนมาทางธนาคารที่ผม บอกหมายเลขบัญชีไปครับ
โครงการนี้ดีมากๆเพราะได้สะสมเงินได้ออมเงินไว้บั้นปลายชีวิตก็ชักชวนเพื่อนคู่ค้าหรือที่ขายของเนี่ยมาสะสมมาออมกัน
ก็มั่นใจว่ากองทุนนี้สามารถช่วยเหลือเราได้ตอนเราอายุ 60 ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลาน
ถ้าเราอายุมากไปเนี่ยคือเราก็จะมีเงินเดือนกินไงคะเพราะเขาคืนให้ฝาก100รัฐช่วย100มันก็ไม่มากนักสำหรับอาชีพเกษตรกรอย่างพวกเราอะค่ะ
ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากว่า 16 ปีที่ผ่านมา และได้เพิ่มขึ้นมากกว่า20%กลายเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสมบูรณ์ในปัจจุบัน และคาดการณ์ว่าหากเพิ่มมากกว่า28%จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดในอีก 10 ปีข้างหน้า และเพื่อให้ประชาชนเตรียมความพร้อมสู่วัยเกษียณอย่างมีคุณภาพ มีรายได้ และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีจึงเกิดระบบการออมเงินทั้งภาคบังคับและภาคสมัครใจ โดยการออมภาคบังคับ รัฐจัดให้กับผู้ที่เป็นแรงงานในระบบ จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าปัจจุบันแรงงานในประเทศไทยมี 37.5 ล้านคน เป็นแรงงานในระบบกว่า 17 ล้านคน ส่วนที่เหลือคือแรงงานนอกระบบหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระกว่า 20 ล้านคน ซึ่งไม่มีการออมภาคบังคับมีเพียงการออมภาคสมัครใจที่รัฐจัดให้ คือประกันสังคมมาตรา 40 ใน 3 ทางเลือกจำนวนกว่า 3 ล้านคน รวมถึงกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ที่ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 2 ล้านคน ยังเหลืออีกกว่า 15 ล้านคนที่ยังไม่อยู่ในระบบสวัสดิการใดๆ กองทุนการออมแห่งชาติเป็นกองทุนการออมภาคสมัครใจที่รัฐจัดให้กับแรงงานนอกระบบที่ไม่มีสวัสดิการอื่นใดรองรับได้มีบำเหน็จบำนาญในยามเกษียณเหมือนแรงงานในระบบจากเงินออมสะสมและเงินที่รัฐสมทบเพิ่มตามช่วงอายุของสมาชิกเพื่อความมั่นคงในวัยเกษียณการจ่ายเงินสมทบสมาชิกที่มีอายุ 15-30 ปีรัฐจ่ายเงินสมทบให้50%ของเงินสะสมแต่ละครั้งเมื่อรวมกันทั้งปีไม่เกิน600 บาทอายุ 30-50 ปีรัฐจ่ายเงินสมทบให้80%ของเงินสมทบแต่ละครั้งเมื่อรวมกันทั้งปีไม่เกิน960 บาท อายุ 50-60 ปีรัฐจ่ายเงินสมทบให้เต็มจำนวนของเงินสมทบแต่ละครั้งเมื่อรวมกันทั้งปีไม่เกิน 1,200 บาท สมาชิกจะได้รับผลประโยชน์ในการค้ำประกันผลตอบแทนสำหรับสมาชิกที่ออมจนครบอายุ 60 ปีในอัตราไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือน ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยเงินเต็มจำนวนของเงินสะสม จังหวัดสมุทรสาครเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีสมาชิกเข้าร่วมกองทุนการออมเกือบ 8,000 ราย โดยมีหลายหน่วยงานร่วมดำเนินการ
สำหรับโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการออมของทางรัฐบาลนะครับเราเรียกว่ากองทุนกอชนะครับ เพื่อ เป็นกองทุนบำนาญนะครับสำหรับ แรงงาน ที่อยู่นอกระบบนะครับแล้วก็ประสงค์จะ ออมเงิน นะครับเป็นภาคสมัครใจนะครับจังหวัดสมุทรสาครมีอยู่เกือบประมาณเกือบ 8,000 รายนะครับที่สมัครสมาชิกกอชนะครับแล้วมีการส่ง ส่งเงินกองทุนอยู่ต่อเนื่องในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อทางคลังจังหวัดและก็คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดสมุทรสาครนะครับรับนโยบายมานะครับ ทางสำนักงานคลังจังหวัดก็ได้ประสาน ภารกิจนั้นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานอื่น ลงประชาสัมพันธ์ในพื้นที่นะครับ ทั้ง การให้ความรู้นะครับให้ความรู้เบื้องต้นแล้วก็ให้ ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับเกี่ยวกับ การออมนะครับว่าการออมสำคัญอย่างไรนะครับสำหรับภาคสมัครใจหรือบุคคลที่ยังไม่มี บำนาญภาคบังคับนะครับก็เชิญชวนมาร่วมสมัครกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.เราเมื่อท่านอายุครบ60 ปีแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะได้รับบำนาญตลอดชีพได้นะครับ
ในช่วงปี 2562 ถึง 2564 เกิดวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อรักษาระยะห่างไม่ต้องเดินทางมาติดต่อด้วยตนเอง ขณะที่ธนาคารออมสินสาขาสมุทรสาคร สำนักงานออมสินภาค 4 หนึ่งในผู้นำด้านการส่งเสริมการออมให้กับประชาชนมาเป็นเวลานานได้เดินหน้าสนับสนุนโครงการกองทุนการออมแห่งชาติให้ประชาชนได้เข้าถึงโดยสะดวก
ธนาคารออมสินนะคะ เราเป็นผู้นำในการส่งเสริมการออมนะคะ ตรงนี้เราดูแลประชาชนลูกค้าฐานรากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กรณีที่เป็นลูกค้าฐานรากค่ะที่เป็นชาวบ้านตรงนี้นะคะ เมื่อธนาคารออมสินได้ลงไปประชาสัมพันธ์ในท้องที่นะคะ ก็ลูกค้ามาใช้บริการที่ธนาคารมาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนกอช ตรงนี้ลูกค้าก็จะสามารถเข้าถึงธนาคารออมสินได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นฐานตั้งต้นในการที่จะยื่นกู้หรือว่าใช้บริการกับธนาคารได้ต่อไปอะค่ะ ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะ ที่สนใจใช้บริการตรงนี้ค่ะสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ แล้วก็กรณีที่ต้องการให้ธนาคารออมสินลงไปประชาสัมพันธ์ให้ในท้องที่ ก็ทางธนาคารออมสินภาค 4 นะคะ ก็ยินดีที่จะลงไปให้ความรู้ แล้วก็ให้บริการกับประชาชนในทุกท้องที่ได้อะค่ะ
วันนี้กี่แก้ววันนี้กี่แก้ว
วันนี้ตั้งแต่เช้ามาได้มา70 แก้วแล้วครับ
ลุงสมศักดิ์รถทอง
เริ่มช่วงเย็นก็จะไปสะพานแดง
ชายวัย 76 ปี อยู่หมู่ 4 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ผู้นำชุมชนด้านจิตอาสามากว่าครึ่งชีวิต เริ่มตั้งแต่การรวมกลุ่มฌาปนกิจ กองทุนหมู่บ้าน งานกิจกรรมสาธารณะ ได้ใช้โอกาสทุกครั้งเมื่อพบปะกับสมาชิกในชุมชน ชักชวนให้เข้าร่วมกองทุนกอช.หลังจากได้รับการถ่ายทอดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างถ่องแท้ เพราะเห็นว่าจะสร้างความมั่นคงให้กับชาวบ้านในวัยเกษียณ ส่วนตัวเองได้เข้าร่วมกองทุนมาตั้งแต่ปี 2559 ในยุคแรกๆ ที่เปิดกว้างแบบไม่จำกัดอายุ
ผมเป็นสมาชิกตั้งแต่ ปี 59 ประมาณกลางๆปี 59 เริ่มทำงานชุมชนครั้งแรกก็คือ กองทุนหมู่บ้านนะฮะตั้งแต่ปี 2544 นะจริงๆทำงานควบคู่กับกองทุนหมู่บ้านเนี่ยได้หลายๆอย่างนะฮะ งานในชุมชนจะเป็นสภาชุมชน จะเป็น เรื่องเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน นะผู้สูงอายุ นะหลายๆองค์กรในชุมชนที่มีอยู่นะฮะ ก็จน เมื่อเป็นสถาบันการเงินชุมชนแล้วก็ มาจับ งานเรื่องกช.นะ ของกองทุนการออมแห่งชาติ ได้รับคำแนะนำจากหลายๆหน่วยงานนะฮะ อย่างของทางประกันสังคมบ้างนะฮะ คลังจังหวัดบ้าง นะก็พัฒนาชุมชนบ้างนะฮะก็ เพราะกองทุนหมู่บ้านเนี่ยทำงานอยู่กับหลายๆหน่วยงานนะฮะ ก็ได้มา เป็น เขาเรียกว่าไปทำ ข้อตกลงกับกช.นะฮะเป็นหน่วยรับสมัคร สมาชิก ส่งเงินกช.คือถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำอะไรผมว่ามันเสียเวลาไปโดย เปล่าประโยชน์นะ ถ้าเรา มีชีวิตอยู่เนี่ยมันต้องทำประโยชน์ให้กับชุมชนนะฮะให้กับประเทศชาตินะผมถือว่า เรามาทำงาน ช่วยชาติก็ว่าได้นะแต่ผลที่ได้รับก็คือประชาชนในชุมชนในพื้นที่ นะ เพราะทำงานแล้ว มันสบายใจนะฮะมันสบายใจ เกี่ยวกับสุขภาพด้วยหลายๆอย่างนะผมเองเนี่ยใครๆก็ว่าสุขภาพผมแข็งแรงจริงๆผมก็ว่าผมแข็งแรงนะเพราะว่า เราทำงานด้วย ความจริงใจ เราไม่เครียด ทำงานแล้วสบายใจ นะผมว่าทุกคนนั่นแหละที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยหรือเป็นจิตอาสาเนี่ย เพราะว่า ถ้าไปถามเนี่ยเขาจะตอบคล้ายๆกัน นะทำงานแล้วสบายใจ นะฮะมันก็จะทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ย ดีขึ้นแหละครับ
สวัสดีค่ะ
เราทำงานด้วย ความจริงใจ เราไม่เครียด ทำงานแล้วสบายใจ เนี่ยผมว่าทุกคนนั่นแหละที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยหรือเป็นจิตอาสาเนี่ย เพราะว่าถ้าไปถามเนี่ยเขาจะตอบคล้ายๆกัน นะทำงานแล้วสบายใจ ชาวบ้านเนี่ยจะมาติดต่อทำธุระ กับกองทุนหมู่บ้านเนี่ยด้วยหลายๆกิจกรรมพอมีกชเนี่ยเราก็ได้ชักชวนสมาชิกให้มาทำกช ก่อนจะชักชวนก็ถามก่อนว่า เขามีประกันสังคมหรือไม่ นะฮะถ้าใครไม่มีประกันสังคมเราก็ชวนเขาเข้ามาทำแล้วเราก็พูดถึง ระเบียบ ที่กชวางไว้นะว่าคุณสมบัติยังไง นะสมัครกชได้ จะต้องส่งเงินแบบไหน นะฮะได้ผลตอบแทนยังไง นะฮะก็เราก็สามารถพูดได้ เหมือนกับกชพูดอะแหละ
คุณน้าสมศักดิ์ชวนครับ คุณน้าสมศักดิ์ชวนผม ก็ถามเหมือนกันว่าเวลาจะได้คืนจะได้ยังไง คุณน้าเขาก็บอกว่าอายุ60แล้วพออายุ60ปีก็จะมีทาง อะไรอะทางกอชครับเขาจะมีส่งหนังสือมาให้เรา เอา หน้าบัญชีของ ธนาคารออมทรัพย์ครับ ออมทรัพย์แล้วก็ส่งหมายเลขบัญชีไปให้เขา พอผมส่งไปให้สักประมาณเดือนหนึ่งครับแล้วเขาก็จะโอนตังมาให้อ๋อผมออมมาได้3ปีครับพอครบ อายุ60ปี ผมก็ได้คืนมาครับ ได้คืนมาเขาก็จะโอนมาทาง ธนาคารที่ผมบอกหมายเลขบัญชีไปครับได้มาจริงครับ
มันก็ส่งตั้งแต่100 บาทนะฮะมีตั้งแต่100 บาท200 บาท800 บาท 1,000 บาท คือประชาชนเขาได้ออม ไอ้ที่ดีที่สุดก็คือเนี่ยประชาชนเขาได้ออมเมื่อยามชราเนี่ยเขาจะมีเงิน ได้ใช้ตลอดชีวิตนะฮะ ถ้าใครออมได้ตามกำหนดผมจะมีกำหนดนะเก็บเดือนละครั้งคือเดือนละครั้งเนี่ยไม่ใช่เราเปิดให้วันเดียวนะเราเปิดให้4 วัน1 เดือนใน1 เดือนเนี่ยเราเปิดให้ทำการ4 วัน มาส่งเราเสาร์อาทิตย์ แรกของเดือนเสาร์อาทิตย์ที่2ของเดือน จะมาชำระเดือนใดเดือนหนึ่งวันใดวันหนึ่งก็ได้ อันนี้ไม่เยอะฮะประมาณสัก17,000 18,000ประมาณนั้นนะเพราะว่าเดือนละร้อยละร้อยส่วนใหญ่ นะแต่เราก็โดยว่าจะไปส่งเงินอื่นๆด้วยเงินกองทุนหมู่บ้าน เงินอะไรต่ออะไรเงี้ยจริงๆ เดือนละส่งเราส่งเยอะอะหมายว่าส่งเป็นหลายๆแสนเลยอะเดือนแต่เฉพาะตรงนี้มันแค่คนละร้อยนั่นเอง มันก็เลยไม่เยอะ ถ้ามาชำระที่นี่เราเอาใบเสร็จชั่วคราว ให้เขาก่อนชั่วคราวก็หมายความว่า เป็นใบเสร็จเล่มอย่างเงี้ย ฉีกครึ่งคือชั่วคราวเนี่ยก็ชั่ววันสองวัน นะฮะ ไม่ใช่วันสองวันก็ชั่วเดือนแรก แต่เราพอเดือน เขามาชำระเดือนใหม่เราจะเอาใบเสร็จจริง ให้เขาไป แบบนี้ จากธนาคารออมสิน นะ เวลาเขามาจ่ายเดือนนี้ เอาใบเสร็จเดือนก่อนไปอย่างเงี้ย แต่เราก็ออกใบเสร็จชั่วคราวให้ทุกคนนะ จริงๆเราต้องทำอย่างโปร่งใสรับเงินเข้ามาต้องเขียนใบเสร็จทุกอย่าง นะฮะพอหลังจากนั้นแล้วเราก็เก็บรวบรวมไปส่งธนาคารออมสิน
นอกจากชวนคนให้เข้าร่วมออมเงินกับกอช.แล้ว ลุงสมศักดิ์ยังอาสารับนำเงินออมของสมาชิกไปฝากเข้าบัญชีธนาคารออมสิน ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนกว่า 10 กิโลเมตร แต่ก็ได้ทำหน้าที่นี้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทุกครั้ง
ถ้าผมที่จะทำอะไรเนี่ยคนเขาเชื่อแล้ว เพียงแต่เขาถามรายละเอียดเท่านั้นเอง เพราะเราสร้างความเชื่อมั่นมาหลายสิบปีแล้วไง แล้วผมทำอะไรเนี่ยผมจะเป็นคนค่อนข้างจะตรงไปตรงมา ผมไม่กลัวคนว่า ผมไม่กลัวคนว่า ผมว่าคนว่า เราก็เฉยซะถ้าเราไม่ผิดนะถ้าเราพลาดไปเราก็อธิบายเขาฟัง ผมถึงได้อยู่อย่างไม่เครียดไงผมไม่มีเครียดหรอกใครจะว่าใครจะด่าผมโดนด่าเยอะนะ แต่ ผมเฉยๆไม่แม่เขาด่าก็ด่าไปเพราะเราไปห้ามเขาไม่ได้ เนี่ยผมทำงานเนี่ยถามกรรมการเนี่ย สมาชิกมายืนด่าหน้าสำนักงานเนี่ย นะก็ด่าก็ด่าไปมันยังไม่ถึงก็รุนแรงอะไรมาก นะเพราะเราทำงานตรงเนี้ยเขาว่าเราเสียสละเนี่ย มันต้อง ทำได้ทุกอย่างนะเสียสละทุกอย่าง เสียสละแม้กระทั่งอยากจะไปโกรธเขายังไม่โกรธเลย เราถือว่าเขาเข้าใจผิดช่างเขาสักวันเขาจะทราบเอง เพราะถ้าเราไปโกรธเขาเนี่ยมันจะทำให้เราต้องมาคิดไง พอมาคิดแล้วมันจะเครียด นะผมบอกคนอยู่เรื่อยอะ ผมบอกอย่าไปเครียดนะ จริงๆเราทำเรื่อง การเงินเนี่ยมาเยอะก่อนหน้านี้เป็นของออมสินทรัพย์มั่นคง คล้ายๆเงี้ย ก็ทำมาเกือบ10 ปีนะตอนนั้นคนทำมาก็พอใจก็ได้เงินคืนถึงกำหนดก็ได้เงินคืนเสียชีวิตก็ได้เงินไปเงี้ยนะฮะ กองทุนหมู่บ้านเรามีฌาปนกิจ เรามีเงินสัจจะเรา มีเงินตอบแทนอะไรนะถึงกำหนดมันได้ตามที่เรากำหนดตามที่เราประชาสัมพันธ์ นะประชาชนก็เลยเชื่อมั่นผมทำอะไรเนี่ยผมจะเป็นคนค่อนข้างจะตรงไปตรงมา
นี่คือเสียงสะท้อนของบรรดาสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครที่ได้แบ่งปันเงินรายได้ออมเงินเข้ากองทุนเพื่อใช้ในวัยเกษียณ
ใช่อันนี้ก็เหมือนเราฝากเงินแหละครับ ออมแล้วก็เหมือนฝากเงินครับเวลาครบกำหนดก็มีเงินคืน ถ้าเราไม่ออมเวลาเราอายุมากเราก็ไม่มีเงินใช้
วิ่งขายของมาเห็นแล้วเขา ดีฝ่าที่ทั่วไปที่ผมไปขายของที่เจอนะ เขาบริหารงานซื่อสัตย์สุจริต และมั่นคง ไม่ค่อยผิดนัดผิดสัญญาอะไรครับเงินกู้เงินอะไรได้ อ๋อก็ตัวประธานเองครับเพราะอยู่ใกล้บ้านกันตัวประธาน ก็ไปแนะนำว่าจะเปิดเป็นกองทุนดีไหมอย่างเงี้ยผมก็สนับสนุนว่าดีเพราะชาวบ้านแถวนี้จะได้มีเงินมาสะสมมาออมเก็บไว้กินบั้นปลายของชีวิต
ก็มั่นใจว่ากองทุนนี้สามารถช่วยเหลือเราได้ตอนเราอายุ เยอะขึ้นไป 60 ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลาน
ถ้าเราอายุมากไปเนี่ยคือเราก็จะมีเงินเดือนกินไงคะเพราะเขาคืนให้ ในระดับหนึ่งแล้วก็เงินก้อนเนี่ยเราฝาก100รัฐช่วย100มันก็ไม่มากนักสำหรับอาชีพเกษตรกรอย่างพวกเราอะค่ะ คือไม่ได้อยู่ในระบบก็สามารถที่จะ ตรงนี้ได้ให้มีเอกสารครบว่าอยู่ตรงนี้จริงผู้ใหญ่กำนันบ้านรับรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากความรักความสามัคคีความเข้มแข็งของชุมชนตำบลพันท้ายนรสิงห์นำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเกื้อกูลกันผู้คนในชุมชนมีวินัยด้วยการออมเพื่อความมั่นคงในบั้นปลายชีวิตถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการต่อยอดความสำเร็จจากโครงการกองทุนการออมแห่งชาตินำไปสู่ความร่วมมือในทุกกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นโครงการที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมสร้างหลักประกันที่มั่นคงในชีวิตของประชากรสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมสร้างความมั่นคงของผู้สูงอายุให้มีรายได้ที่พอเพียงจนถึงวัยเกษียณยกระดับศักยภาพของประชากรในประเทศได้อย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามเรื่องราวรายละเอียดช่องทางการออมรวมไปถึงสิ่งที่ได้ตอบรับจากการออมกับทางกอช.ได้ผ่านทางเว็บไซต์ทางการหรือว่าแอปพลิเคชันง่ายๆเลยนะครับที่สำคัญตรงนี้จะเป็นการสร้างความมั่นคงและลดปัจจัยเสี่ยงทางด้านการเงินให้กับคุณผู้ชมอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ